สวัสดีครับ ผมแมททีเรียวันนี้มาอยู่กับเกม Terraria เป็น part ที่ 2 หลังจากจบซีรีส์นะครับ ก็ถือว่าเป็นตอนพิเศษละกัน เป็นตอนชื่ออะไรดี ซีรีส์จบคนไม่จบ part ที่ 2 แล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาทำที่ขุดนะครับ ที่ขุดที่เราสามารถขึ้นไปนั่งได้ รู้สึกชื่อ Drill Containment Unit นะครับ น่าจะประมาณนั้น โอเค เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับ เราจะต้องหาแร่อย่างละประมาณ 40 บาร์นะครับ แร่หลักๆ รู้สึกจะเป็น Luminite แล้วก็ Meteor Hellstone Chlorophyte Thumite แล้วก็ Spectre ครับ โอเค งั้นเดี๋ยว part นี้ผมจะพาเดินหากันเลยแล้วกันนะครับ ไปลุย โอเคครับ ก่อนอื่นเอาเป็น แร่มูลหลอดนะครับ Luminite เนี่ยคงไม่ต้องหาครับ เพราะว่าในกล่องมีนะครับ ในกล่องกล่องขวานะครับ เหลือเฟือครับ เดี๋ยวเราไปหาแร่อื่นกันก่อนดีกว่าครับ แร่แรกที่จะไปหางั้นเอาเป็น Hellstone แล้วกันครับ การหาแร่ Hellstone นะครับ ก็ ต้องใช้ แร่ในนรกนะครับ 3 อัน แล้วก็บวก obsidium 1 อัน obsidium ก็คือเอาน้ำกับลาวานะครับ ผสมกัน เมดูซ่าครับ เราก็จะได้แร่ Hellstone นะครับ ไปลงกันไปก่อน อ๋อ เดี๋ยวผมใส่ summon นี่นะ ผมใส่ summon แต่ว่า ทำไมไม่เรียกแซลมอน โอเคครับ เรียกแซลมอนออกมาก่อน โอเค แค่นี้น่าจะพอละ อุ้ยกดผิด ไปกดที่ขุดอีก ฮะ โอเค ยังไม่เข้าตัว ไป ต่อกันเลยครับ ก็ ลงไปก่อนครับ เดี๋ยวเราไปขุดแร่ Hellstone กันก่อนนะครับ เตรียมถังน้ำมาด้วยนะครับ หรือว่า เก็บข้างบนก็ได้เดี๋ยว โอ้โห แรงมากอ่ะ แป๊บเดียวตายเลย แจ่มจริงๆ โอเค ติดอะไรวะ เดินหนืดจัง โอเคครับ สำหรับแร่ Hellstone ก็อยู่ในนรกแล้วครับ เอาตรงไหนดี ฮะ นี่ละกันครับ ใกล้ๆเลย นี่นะครับ แร่ Hellstone เปลี่ยนที่ขุดนิดนึง นี่ครับ ได้มา4อันแล้วนะครับ โอเค เอา อีกสักหน่อยแล้วกัน โอเค ขุดไป โอเคครับ ก็สำหรับแร่ Hellstone เนี่ย เราสามารถ ทำเป็นบาร์ได้นะครับ แต่ว่า โอ้ผิดอัน แต่เราจะต้องใช้น้ำผสมกับลาวา เพื่อเป็น obsidium นะครับ นี่ครับ เราจะยัง craft อะไรไม่ได้ใช่ไหมครับ ตรงนี้มีโต๊ะ craft ในนรกแล้วครับนี่ เดี๋ยวจะทำให้ craft ได้นะครับ ก็ เรียกถังน้ำมาก่อน โอเคนี่นะครับ เอาเก็บเลยแล้วกัน มังกรเกะกะจังหลบไปหน่อยที่เพื่อน ที่ขุดมานี่นะครับขุด obsidian โอเคเราก็จะได้ obsidian นะครับผสมกับ Hellstone นี่ครับเราจะสามารถ craft ได้แล้วนะครับ Hellstone Bar โอเคเสร็จแล้วนะครับ Hellstone Bar เดี๋ยว กลับไปเอาที่บ้านผมครับที่บ้านผมมีเหลือเฟือเลยแต่ว่าเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆหานะครับทีละอันเลย โอเค buff minion เพิ่มนิดนึง หลังจาก Hellstone Bar ใช่ไหมครับต่อไปเอาเป็น แร่เขียวแล้วกันครับ Chlorophyte นะครับ ทางไหนดี เดี๋ยวเรานี่เลยครับบ้านพักตากอากาศที่ไม่มีแม้แต่ไฟ ไวเวิร์น โอ้โหสายนี้มันแรงจริงๆ โอเคลงไปครับ ที่ขุดเดี๋ยวแร่เขียวแร่ แวะหน่อยไหมแวะหน่อยก็ได้ครับก็สำหรับตรงนี้นะครับเป็นไบโอมเห็ดเราสามารถใช้อะไรตีก็ได้ครับใช้นี่ตีก็ได้ เราจะได้เห็ดนะครับก็เก็บมาเลยครับ ก็ต้องใช้เหมือนกันครับสำหรับเห็ดตัวนี้ ถ้าจะทำเครื่องขุดนี่นะครับเห็ดตัวนี้ต้องใช้ถึง600 ชิ้นครับเพื่อจะเอามาผสมกับแร่เขียวให้เป็นแร่ทูไมต์นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเอาแร่เขียวกันก่อนดีกว่าครับแร่เขียวเอ้ยโอ้โหนี่มันบอสเกือบไปโดนแล้วกันนะ ฮะแร่เขียวแร่เขียวมันไปไหนหมดเนี่ยใส่ผมขุดหายไปหมดแล้วมั้งเนี่ย ไปลึกๆกันหน่อยครับ ไปลึกๆอีกลึกอีก ยิ่งลึกนะครับจะยิ่งเจอเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ ผมไม่ได้เอา ยามองเห็นแร่มาด้วยสิ แร่อยู่ไหน มันหายากแบบนี้ผมว่าผมซัดยาสักขวดแล้วกัน เรียบร้อยนี่ครับสว่างเลยนี่ครับแร่เขียวใกล้จริงๆใกล้แต่มองไม่เห็น นี่นะครับแร่สีเขียวนะครับ โอเค กลับกันเลยสำหรับแร่สีเขียวให้เพื่อนๆเตรียมไว้ทั้งหมด720ก้อนนะครับทำไมถึง720ใช่ไหมครับเพราะว่าเราจะต้องใช้แร่สีเขียวเนี่ยทั้งหมด40 40 40แบ่งเป็น3เซตนะครับเซตแรกก็คือ40แร่เขียวเซตต่อไปก็คือต้องเอาแร่เขียวผสมกับเห็ดนะครับ ทั้งหมด600ก้อนก็จะได้แร่ที่เป็นทูไมต์ทั้งหมด40บาร์ ต่อไปนะครับแร่เขียวบวกกับแร่ที่ชื่อว่า Ectoplasm นะครับเราก็จะได้แร่ Spectre อีก40ก็ เดี๋ยวก่อนทำเดี๋ยวผมอธิบายอีกทีแล้วกันนะครับ โอเค ต่อไปเราหาแร่เขียวแล้วนะ แล้วก็หาแร่ Hellstone แล้ว ต่อไปไปหาแร่ Meteor กันครับ สำหรับแร่ Meteor เนี่ยให้เพื่อนๆกด map นะครับ แล้วก็ซูมเข้าไปดูเลยครับ Meteor จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่เอาเมาส์ไปวางก็จะขึ้นเขียนเลยนะครับ ไปกันเลย ก็เดี๋ยวหลังจากที่ผมได้ไมค์ใหม่นะครับ ผมก็อาจจะเริ่มทำเป็นซีรีส์ Terraria มีอยู่2อย่างครับ ไม่เป็นโยโย่ก็คงจะเป็น summon ซึ่งถ้าเป็น summon เนี่ยช่วงแรกๆก็คงต้องเล่นแบบปกตินะครับ เพราะว่าชุด summon ชุดแรกรู้สึกจะเป็นบอสพึ่งใช่ไหมครับเราก็ต้องหาของสักเล็กน้อยไปฆ่าบอสพึ่งก่อนนะครับ ถึงจะเริ่มใช้ชุด ที่เป็น summon จริงๆจังๆได้ โอเค ถึงหรือยัง น่าจะใกล้แล้วนะครับ แถวนี้นี่มืดตื้อเลย มืดตื้อเลย นี่นะครับสำหรับแร่ Meteor ก็ขุดเลยครับ นี่นะครับได้แร่ Meteor แล้ว โอเค แร่ Meteor แร่ Meteor ใช้ทั้งหมด 120 นะครับ เดี๋ยวผมจะเขียนของที่ใช้ไว้ใต้ description ดีกว่าครับ แล้วก็ก่อนทำเดี๋ยวจะให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ แร่อะไรบ้าง ตอนนี้ไป Luminite จากมูลหลอดมีแล้ว Meteor มีแล้ว Hellstone มีแล้ว แร่เขียวมีแล้ว แล้วก็ เหลือแค่2อย่างครับ เป็นแร่ ทูไมนะครับ ก็สำหรับแร่ทูไมเนี่ยให้เพื่อนๆ เดี๋ยวผมทิ้งขยะก่อนดีกว่า เอ้ยแร่เขียวไม่ทิ้ง โอเค ฮะ Hellstone ประตูมาได้ไงเนี่ย โอเคครับสำหรับแร่ทูไมเนี่ยนะครับ ให้เพื่อนๆ เอาแร่เห็ดครับ โอ้โห เยอะเลย แต่ไม่พอไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวค่อยหาเพิ่ม เอาแร่เห็ดมาที่โต๊ะคราฟ เดี๋ยวโต๊ะคราฟอยู่ที่ไหนวะ เดี๋ยวผมทำแร่เขียวก่อนนะครับ แร่เขียวเนี่ย6ต่อ1ทำขึ้นมาเลย3อันนะครับ เป็นตัวอย่างเฉยๆแล้วกัน เพราะว่าในกล่องผมมีครบแล้วนะครับ นี่ครับที่เป็นเห็ดใช่ไหมครับ จวกเข้าไปเลย โอเค ครบแล้วนะครับ เกิน600แล้วได้ เราก็มาที่เครื่องปั๊ม โอ้ขออภัยครับลืมเครื่องปั๊มอยู่ไหน เครื่องปั๊มอยู่ไหน อ๋อ นี่ครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ hammer ซื้อได้จาก NPC เห็ดนะครับ ซื้อจากตัวนี้เลย นี่นะครับ โอเค เราก็มายืนที่เครื่องครับ แล้วหลังจากนั้นก็กดดู จะใช้แร่เขียว1บาร์นะครับ บวกกับเห็ดทั้งหมด 15 ชิ้นนะครับ ก็จะได้แร่ทูไมต์1อัน นี่ครับ โอเค ต่อไปเป็น แร่ Spectre นะครับ ส่วนแร่ Spectre เนี่ยจะต้องใช้ Ectoplasm นะครับเดี๋ยว buff นิดนึง เรียก minion หน่อย buff เพิ่มความสว่างสักนิดนึงครับ ก็เดี๋ยวจะไปเร่งแสงในโปรแกรมเอาแล้วกันนะครับ โอเค ต่อไปเราจะหา Ectoplasm เนี่ย เราจะต้องไปที่ dungeon ปราสาทนะครับ โอ้ยโอ้ยตกตกตก โอเค แหมชุดนี้มันสวยจริงๆ ถูกใจผมเหมือนกันนะครับชุดนี้ ก็สำหรับแร่ Ectoplasm เนี่ย เราจะต้องฆ่าตัวที่เป็นวิญญาณรูปกะโหลกที่อยู่ใน dungeon นะครับ ก็จะมีโอกาส drop เราใช้ทั้งหมด Ectoplasm รู้สึก Ectoplasm 1 อันเนี่ย จะผสมกับแร่เขียว 2 อันนะครับ เพื่อให้ได้แร่เขียว เอ้ย เพื่อให้ได้แร่ Spectre ทั้งหมด 2 บาร์ โอเค เราก็เก็บไป ไม่เป็นไรครับ เก็บไปนิดเดียวก็พอ เพราะว่า อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย เดี๋ยว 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 เดี๋ยวหยุดเลย หยุดเลย เอาแซลมอนออกก่อนนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าแซลมอนผมจะไปงัดกับพวกนี้หรือเปล่า ถ้าไปงัดกันนี่มีเรื่องแน่นอน โอเคครับ ลงไปแล้วค่อยเรียกใหม่ครับ เพื่อความชัวร์ กดไปเรื่อยๆ โอ้โห ยาวใช้ได้เลย ไหนไหน โอเค ที่คุ้นเคย อุ๊ย หมวก rare drop นี่นาใช่ไหม หมวก rare drop เมื่อกี้ผมเห็น แวะนิดนึงครับ แวะนิดนึง เจาะมันเข้าไปอย่างนี้เลยแล้วกัน ยานก่อน แล้วก็เจาะขึ้นไป อุ๊ย มันมีน้ำอ่ะ ไม่อยากโดนน้ำเลยอ่ะ อ๋อ โอเคครับ ไม่โดนน้ำก็ได้ เจาะอย่างนี้แล้วกัน โอเค ได้ไหม ไหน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  อ๋อ นี่นะครับ หมวกโลโบ <laughs> โอเคครับ ก็ เก็บไปอยู่ในคอลเลกชันเลย ต่อไปก็ปิดคืนก่อนครับ ปิดคืนดีๆนิดนึง เดี๋ยวผมลงไม่ได้ มันอันใหญ่ไปหน่อย โอเค ปิดคืนก่อน เอาให้เรียบร้อย มังกรนี่มันยาวเหลือเกิน โอเคครับ นิดนึง นิดนึง กลับสู่สภาพเดิม เฮ้ย เอ้ย เอ้ย ตก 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 โอเค ต่อไปเราจะไปจัดการนะครับ พวกนี้ โอ้โห มันตายง่ายเหลือเกิน เมื่อก่อนนี่ยังโหดเลย drop ไหม ไม่ drop ตัวที่เราหาจะเป็นตัวกะโหลกนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ตายอย่างไวเลยอ่ะ โอ้โห นี่ครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ คือเวลา monster ตายเนี่ย เดี๋ยวผมฆ่าเองดีกว่า ไอ้มังกรมันโหดเกินไป เอาออกไป ผมจะฆ่าได้นี่นะครับ ปึ๊บ เดี๋ยวไม่ได้ครับ ตัวนี้ไม่ได้ เอาตัวอื่นแล้วกัน มันรู้สึกจะมีโอกาสเป็นเหมือนวิญญาณนะครับ หลุดลอยมาจากร่างพวกนี้ เดี๋ยวเอาตัวนี้ลองดูก่อน อ้าวไปออกมาอีกที่อยากเจอเราไม่มานะเพื่อนนะ โอเค ตายเรียบร้อยไม่ออกมาได้ พาลาดินเราไม่มีธุระกับนายละ เราไม่ต้องการนายแล้วเพื่อน อ๋อนี่นะครับเห็นไหมครับเป็นวิญญาณสีน้ำเงินน้ำเงินนะครับ เราก็จัดการเลยจิ้ม จิ้มอีกทีนี่นะครับจะตก ectoplasm นะครับ เรียบร้อยเราก็ได้มาแล้วนะครับ ไหนๆก็มาแล้วขอจัดการให้หมดแล้วกันในพวกนี้ เยี่ยม เอาพาลาดินได้พาลาดินอยากตายใช่ไหมได้เลย แถมสักตัวหนึ่ง อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย ค้อนแรงเหมือนเดิมครับไม่ต้องห่วง ไม่ว่าจะผ่านเวลาไปนานแค่ไหนค้อนพาลาดิน ก็ไม่เคยเบาลงไม่เคยเบาลง เกือบตาย เกือบตายเลยเดี๋ยว เอานี่ไปกินเพื่อน เอานี่ไปกิน มังกรไป โอเคครับ เก็บมาให้ได้ทั้งหมด เท่าไหร่วะ40ใช่ไหมรู้สึกจะใช้สัก20อันมั้งครับ20อันน่าจะพอเดี๋ยวกลับไปดูก่อนดีกว่าครับ ลองคราฟดูนะครับก็ใช้แร่เขียวกับแร่ Ectoplasm นะครับ นี่ครับจะสามารถทำแร่ Spectre ได้นะครับใช้แร่เขียว2อัน Ectoplasm อันหนึ่งแล้วก็ จะได้แร่ Spectre 2อันนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวผมไปไล่เปิดกล่องเปิดอะไรเก็บของไม่ครบนะครับแล้วเดี๋ยว จะเอามาดูรวมกันนะครับว่าใช้อะไรบ้างสักครู่เดียวครับ โอเคครับก็ผมเตรียมของมาครบแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลย หลักๆเนี่ยคือใช้อย่างละ40บาร์นะครับแต่ว่า40บาร์แต่ละอย่างเนี่ยจะใช้แร่ไม่เท่ากันโอเคเรามาดูอันแรกเลยครับแร่มูลหลอดนะครับก็คือแร่ Luminite ใช้ทั้งหมด160ชิ้น ต่อไป Meteor ใช้ทั้งหมด120ชิ้น แล้วก็ Hellstone 120ชิ้นนะครับแต่ต้องรวมกับ Obsidian ด้วย40ชิ้น แล้วก็แร่เขียวครับแร่เขียวนี่พิเศษหน่อยเพราะว่าเราต้องแยกเป็น3กองกองละ40นะครับก็ใช้ทั้งหมด720ชิ้นเล็กนะครับ ต่อไปเป็น เห็ดครับเห็ดGlowing Mushroom นะครับ ก็ใช้ทั้งหมด600ชิ้นแล้วก็เป็น Ectoplasm ทั้งหมด20ชิ้นนะครับ โอเคเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่า เดี๋ยวก่อนอื่น ตรงนี้ โอเคครับก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะมาทำแร่มูลหลอดก่อนครับแร่มูลหลอดต้องใช้โต๊ะตัวนี้นะครับ แร่มูลหลอดทั้งหมด40บาร์ โอเคครบพอดีนะครับ ต่อไปเป็น แร่ Meteor นะครับ โอเค40พอดีเช่นกัน Hellstone ครับ40แล้วก็แร่เขียวครับแร่เขียวนี่แบ่งเป็นกองละ40นะครับ โอเค 40 แล้วก็ โอเคครับ 40 เป็น 3 กองแล้วนะครับ ต่อไปเนี่ยเราจะทำให้แร่สีเขียวนะครับ Chlorophyte เนี่ยรวมกับ Ectoplasm นะครับ ให้ได้ 40 ครับ อีกอันนึงก็คือต้องใช้ตัว hammer นี้นะครับ เอาแร่สีเขียวรวมกับเห็ดนะครับ เราก็จะได้แร่ โอเค ได้ทูไมมาทั้งหมด 40 แล้วนะครับ นี่ครับ เป็นแร่อย่างละ 40 บาร์ โอเค หลังจากนั้น เดี๋ยวเรามา craft ที่ไหนวะ craft ที่ไหนนอ ผมยังไม่เคย craft เลย ใช่ไหม ไม่ใช่ โอเคครับ เดี๋ยวผมไปดูในวิกิก่อนดีกว่าว่า craft ที่ไหนนะครับ สักครู่เดียว โอเคครับ ก็ไปเปิดวิกิพีเดียดูแล้วนะครับ ที่ craft เนี่ยเราจะต้องใช้แร่ระดับ 2 นะครับ นั่นก็คือแร่ Oracle หรือไม่ก็ Methyl นะครับตัวนี้ ที่เป็น Anvil นะครับเอามาวางก่อน โอเค หลังจากนั้นเปิดเมนูขึ้นมาครับ นี่นะครับDrill Containment Unit นะครับ โอเคครับ ออกมาเลย อ๋อ วิธีใช้ถ้ากดใช้งานเนี่ย มันจะมาอยู่ช่องเดียวกับ UFO หรือว่าพาหนะนะครับ นี่ครับ โอเค มาอยู่ช่องเดียวกับพาหนะนะครับ ส่วนวิธีการใช้งานเนี่ย เดี๋ยวต้องขอลองก่อนครับ แล้วเราจะใช้ยังไงวะ กดที่ขุดเหรอ ไม่ใช่อะ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปโซนที่เราไม่ต้องการความสวยงามดีกว่านะครับ อย่างเช่นโซนตรงนี้ ผมไม่ต้องการความสวยงามจากโซนคอรัปนะครับ อ๋อ นี่นะครับลองเปลี่ยนอาวุธ อ๋อ ไม่เกี่ยวนะครับว่าเพื่อนๆจะถืออะไร มันมืดไปหรือเปล่า เนาะ มืดไปหน่อย แต่ก็ไม่เป็นไรครับ อธิบายคร่าวๆแล้วกัน ก็ถ้าเพื่อนๆขึ้นมาแล้วเนี่ย กระโดดขึ้นมา ตอนนี้ยังเป็นอาวุธใช่ไหมครับ ถ้าเพื่อนๆขึ้นมาในตัวนี้ปุ๊บ ถ้าเพื่อนๆคลิกกดธรรมดาใช้งานเนี่ย ไม่ว่าเพื่อนๆจะถืออะไรมันก็จะขุดนะครับ ขุดได้เร็วมากด้วย ก็ ถือว่าเป็นของ ที่ดีเลยครับ ใช้สำหรับการ เดี๋ยวมันขุดได้ทุกแร่หรือเปล่า ทำไมขุดตรงนี้ไม่ได้อะ อ้าว ทำไมมันขุดไม่ได้วะตรงนี้ อ๋อ โอเคครับ บางจุดที่ เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนดูสิ มีตรงไหนขุดไม่ได้อีกไหม อ๋อ ขุดได้หมดแล้วนะครับ ก็ถ้ามีบางจุดที่ขุดไม่ได้เนี่ย ให้เพื่อนๆเปลี่ยนไปเป็นที่ขุดนะครับ ก็จะขุดได้อย่างแน่นอนเลย โอเคครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับที่ขุดตัวนี้ ก็ถือว่าดีครับ ใช้สำหรับตกแต่งแมป หรือว่าจะจัดเป็นห้องขนาดกว้าง เพื่อทำเป็นบ้านทำเป็นอะไรก็สะดวกดีครับ แต่ว่ามันจะได้มาหลังจากที่เราฆ่ามูลหลอดแล้วนะครับ เพราะว่าต้องใช้แร่มูลหลอดซะด้วย โอเคครับ กลับมาที่เดิมกันก่อน โอเคครับ part นี้ก็คงจบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์นะครับ ส่วนใครที่รอซีรีส์ใหม่นะครับ ก็เดี๋ยวรอผมได้ไมค์ใหม่ก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าจะเป็นซีรีส์สายแซลมอนหรือว่าสายโยโย่นะครับ สำหรับวันนี้คงจบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ